สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แตมนะคะวันนี้มาพบกับพี่แตมแล้วก็น้อง
สวัสดีค่ะ มิงค่ะจาก channel มิงมิงนะคะ
channel นี้เลยนะฮะวันนี้พี่และน้องมิงนะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านพี่ใช่ไหมร้านสแตมแบนช็อปวัน่นี้มีพัสดุส่งมาจากต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นพัสดุที่พี่เรียกได้ว่ารอคอยมานานแสนนานก็รู้ว่าน้องหลายคนน่าจะแบบอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นอะไรซึ่งเป็นภาษาจีนพี่อ่านไม่ออกนะพูดได้เป็นแต่你好และบอกไอ้หนีนะสองอย่างว่าข้างในเป็นอะไรอ่ะมิงตัดตรงนี้ก่อนพี่รู้สึกว่ากลัวมิง
ใช ใช่ค่ะ
ปาดมากเลยอะ เอาเลยลุ้นมากๆฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพัสดุจากต่างประเทศกล่องนี้เป็นอะไร
ตอนนี้ยังหวาดเสียวตัวเองเลย
หวาดเสียวใช่ไหมเฮ้ยไม่จะตัดขาดนะจื๊บนี่นะฮะน้องมิงก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังกล่องยังไม่แกะ กล่องมันเป็นแบบนี้นะฮะสีแดงมาเชียวต่อไปแล้วก็แกะตรงนี้ ค่อยๆนะ
ตื่นเต้น
เดี๋ยวก่อน โอ้ชิ้นแรกที่ได้มานะครับเป็นนี่ เป็นบันนี่บอลลูนนะครับนี่บันนี่บอลลูนนะสวยมากๆไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นคาราเมล
อ๋อกลิ่นบ๊วย อ๋อเหรอ
<laughs> เป็นกลิ่นคาราเมลนะครับเป็นบอลลูนนะของแบรนด์ของพี่ซัมมี่แล้วก็ของพี่กิฟต์นี่กิฟต์สวิเดโคนะครับนี่ไอ้กิฟต์สวิเดโค น่ารักเนาะสีมัน rainbow มากเลยไม่อยากจะอวดฝาที่วันที่เราแบบภาคภูมิใจมากก็คือ Choco Chip Galaxy แรนที่เรารอคอยมานานแสนนานนะฮะเป็นไงสวยเนาะ เฮ้ยเห็นของจริงสวยมากดู นี่ Choco Chip Galaxy นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของพี่เองนะแบรนด์ยูดีมนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีวางขายในสัปดาห์หน้านะครับจะเริ่มวางขายแล้ว เป็นไงมิ้งดูอีกชิ้นหนึ่งให้มิ้งโชว์
นี่เลยค่ะก็เป็น choco chip เหมือนกันนะคะแต่จะเป็นสีสายรุ้งนี่เป็นชมพูสายรุ้งแบบนี้
โอ้น่ารักนะ คือเห็นของจริงน่ารักเนี่ยปกติตอนที่พี่ทำงานทำฝั่งเขาที่โรงงานมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอเห็นของจริงปุ๊บโอ้แม่ กลิ่นหอมนะตรงนี้นะครับครีมเขาก็จะเป็นราดซอส rainbow อย่างนี้นี่ โอ้ย นุ่มมากอ่ะนี่เป็นกลิ่นอะไรอ่ะ
นี่
บลูเบอร์รี่อ่ะบลูเบอร์รี่
ที่เราลงมาตรงนี้ก็จะเป็นสีกาแล็กซี่แบบเงาเงา
โอ้สวยมากเลยอ่ะคือแบบสวยกว่าในรูปเองตกใจเลยนะ
นี่
ดูดิ นี่ น่ารักก็ซื้อเป็นคู่แล้วก็ถ้ามีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีปกติสีขาวจะน่ารักยิ่งกว่านี้นะนี่สีขาวโอ้โหมันขาวจั๊วจนมองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะแสงมันเข้าอ่ะถือนี่ก็จะเป็น3สีนะครับใน
สีธรรมดา ช็อกโกแลต
collection ของ Choco Chip ตามูตามี่ไหม
เอามาเรียงกันแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ ฟินมากๆเลยอะครับสำหรับใครนะครับที่อยากดูรีวิวเจ้า Choco Chip แบบละเอียดนะดูได้ที่ช่องน้องมิงมิงเลยนะครับช่อง channel YouTube มิงมิงเดี๋ยวพี่ฝากน้องมิงไปรีวิวเนาะสำหรับวันนี้พี่แตมและน้องมิงลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ